การทำบุญให้ถูกวิธี และท่านก็ยังบอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะครับ ในแต่ละวันทำให้ได้นะครับ ผลบุญตรงนี้แหละจะคอยสะสมไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าทำชาตินี้แล้วจะรวยในชาติหน้าอย่างเดียวนะ องค์ปู่ศรีสุโธท่านบอกว่าทำชาตินี้ก็รวยชาตินี้ได้ลูกนะครับทำให้องค์เทพท่านพอใจ ผมเนี่ยที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะปู่ให้ทำอะไรผมทำหมดเลยนะ องค์ปู่ศรีสุโธบอกให้ผมทำอะไรผมทำทุกอย่าง ผมจะไม่เคลือบแคลง ผมจะไม่สงสัย ผมไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่มีเงื่อนไข เพราะว่าอะไรครับ <laughs> เพราะว่าผมเคยสงสัยแล้วนะครับ ผมก็โดนปู่เอ็ดตั้งหลายครั้งนะ ปู่ลงมา3 ครั้งติดต่อนี่ปู่จะพูดกับผมตลอดเลยว่าไอ้น้ำ <laughs> มึงสงสัยอะไรกันนักกันหนาประมาณนี้ครับ เพราะผมสงสัยหลายอย่าง บางครั้งผมสงสัยว่าองค์เทพท่านให้ทรัพย์ได้จริงไหมทำไมผมขอกับองค์เทพมานานแล้วทำไมผมยังไม่เห็นผมดีขึ้นเลย ชีวิตไม่เห็นดีขึ้นเลย หลายๆอย่างนะครับ ที่ผมสงสัยจนท่านบอกมานะครับ3 ครั้งนะครับ ผมยังจำได้เลยว่า ปู่ลงมาถึง3 ครั้งแล้วปู่ก็บอกว่าศรัทธาอย่าเคลือบแคลง อย่าสงสัย ถ้าองค์เทพเทวดาท่านบอกให้ทำอะไรทำไปเลย ท่านไม่เคยบอกให้เราไปทำชั่วแน่นอนนะครับ ไม่เคยมีแต่ความหวังดีจากองค์เทพขอให้เราทำอย่างจริงจังและตั้งใจ ท่านจะพูดคำคำนี้อยู่เสมอ ใส่ใจในคำพูดของที่ท่านบอกนะครับ แล้วก็ไปลงมือทำอย่างจริงจัง เงินไม่ได้ตกมาจากฟากฟ้า เงินทุกบาทจะมาจากอย่างเหงื่อแรงกายของเรา นี่คือท่านไม่เคยสอนให้เรางมงายเลยนะครับ ท่านไม่เคยสอนเลยนะ แต่พวกเรานั่นแหละไปคิดว่าองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์สอนให้เรางมงายไม่ใช่เลยครับ แม้แต่ผมเคยถามองค์เทพเลยนะ ผมถามว่ารถผมเนี่ยทำไมมันเสียบ่อยจังนะครับ รู้ไหมคำตอบของท่านว่าอะไร <coughs> ปู่บอกว่าก็รถมึงมันเก่าแล้ว มันซ่อมมึงก็เอาไปมันเสียมึงก็เอาไปซ่อมนี่ <laughs> นี่คือคำตอบของท่านนะครับ ท่านไม่ได้เราได้เข้าใจว่าเป็นผีทำเป็นแม่ย่านางไม่พอใจอะไรหรือเปล่าเราไปคิดอย่างนั้นแต่จริงๆท่านบอกว่าก็รถมันเก่าแล้วมันก็เสียบ่อยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราขับรถไม่ทะนุถนอมด้วยนะครับ นั่นแหละครับ <laughs> มันก็อย่างท่านบอกมานะครับ ผมเลยว่าไหนใครบอกว่าองค์เทพสอนให้เรางมงาย ท่านแต่พูดยังเงินจะมาทางไหนอย่างเงี้ย เมื่อเราไปขอท่านอธิษฐานจิตขอองค์เทพเทวดาด้วยท่านก็บอกว่าเงินก็มาจากเนื้องาน ไม่ใช่ขอแล้วไปนอนอยู่บ้านนอนไปเถอะ <laughs> แล้วจะได้เงินสักบาทไหมนะครับ ท่านไม่เคยสอนให้เราทำอย่างนั้นนะ ไม่เคยเลย ยิ่งตัวผมเนี่ย ถ้าผมขอบอกว่าผมอยากได้เงินไปซื้อบ้าน ได้เงินไปซื้อรถ ได้เงินไปเที่ยว อยากได้เงินจากองค์เทพไปทำอย่างสิ่งพวกนี้นะ ท่านไม่ให้ผมเลย นะครับท่านไม่ให้ผมเลยครับท่านบอกว่าถ้าได้นะเอาไปช่วยเหลือคน เอาไปสร้างศูนย์สมุนไพรรักษาคนป่วยผู้ยากไร้ยากจนฟรีอย่างที่ผมคิดไว้เนี่ยเอาไปเลยท่านจะช่วยเต็มที่ นะครับสวัสดีคุณพอลลี่ นะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณจูปิเตอร์ใช่ไหมครับนะครับเป็นเหตุและผลที่เป็นจริงครับผมก็ทุกอย่างนะครับท่านองค์เทพท่านสอนมานี่คือท่านไม่เคยสอนให้เรางมงายเลยนะครับแต่พวกเราพวกมนุษย์นี่แหละพากันไปเอาคำสอนท่านมาบิดเบือนแล้วก็ไปทำนั่นทำนี่ทำคอนเทนต์มา โกหกต้มตุ๋นคนอะไรเงี้ยมันหลายอย่างนะครับมันหลายอย่างมากมายนะครับเราก็ต้องดูเอาว่า เพจไหนกลุ่มไหนที่เป็นจริงนะครับนั่นแหละครับดูเอานะครับทุกอย่างถ้าด้วยความศรัทธาแล้วเนี่ยแล้วท่านจะรู้เอง องค์เทพท่านจะบอกเองว่านี่ใช่อันนี้ของจริงอันนี้ของปลอมนะครับ สวัสดีคุณ สุพัฒดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับถ้า เห็นว่าเป็นความรู้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะครับเนี่ยครับเมื่อวานเนี่ยครับผมพูดเรื่องว่าเรื่องบุญนะครับเรื่องบุญมันเกี่ยวกับ ความร่ำรวยไหมนะครับเกี่ยวกันนะครับนะทุกอย่างมันมีความเกี่ยวข้องทั้งนั้น นะ ก็ใครอยากจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็เริ่มทำบุญตั้งแต่ตอนนี้นะครับเรื่องบุญมีแต่กำบังเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเป็นหัวข้ออีกทีนึงนะครับว่าบางคนทำบุญทั้งชาติแต่ไม่รวยนะเขาเรียกว่าบุญมีแต่กำบังแล้วเราจะทำยังไงก็ค่อยเป็นหัวข้อใหม่แล้วกันเนาะนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดหัวข้อ ของวันนี้นะครับ น่าสนมากเลยนะครับสำหรับคนที่ไปขอกับองค์เทพเทวดาเราขอยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จขอแล้วก็ไม่ได้ขอแล้ว ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับบางครั้งนะครับการขอที่ถูกวิธีเนี่ย นี่คือผมก็อยากจะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าปู่ศรีสุโธท่านมาบอกยังไงนะครับท่านบอกวิธีการขอเลยวิธีการขอนะครับให้ขออย่างเดียว ปู่บอกแล้วให้ขออย่างเดียว อย่าขอหลายอย่างอย่าเป็นคนโลภ บางคนขอเงิน ขอเงินขอให้การงานดีขอให้ สติปัญญาล้ำเลิศขอให้มีบุญมีบารมีสูงส่งอะไรอย่างเงี้ยคือขอไปเยอะ ขอให้ สุขภาพดีหายจากอาการเจ็บป่วยคือขอเยอะเกินไปครับ องค์เทพไม่รู้จะให้อะไร <laughs> แล้วสิ่งที่เราขอน่ะ มันต้องมีบุญมาหนุนนำด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราขอแล้วเราไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลเลยไม่เคยทำความดีเลยทำความชั่วอย่างเดียวแล้วไปขอองค์เทพเนี่ยอย่าหวังนะครับ <laughs> อย่าหวังเลยนะครับ <laughs> ไม่มีทางเป็นไปได้ นะปู่ย้ำเลยนะครับเรื่องนี้นะครับคนที่ไปขอกับปู่เนี่ย บางคนเนี่ย องค์ปู่ศรีสุโธเนี่ยท่านจะพูดบ่อยนะครับ เรื่องขอหวยนะครับ <laughs> ท่านบอกท่านมาที่นี่เพราะอะไร เพราะที่นี่มีแต่ธรรมะ ท่านบอกอย่างนั้นเลยทำไมถึงชอบมาที่นี่ เพราะที่นี่มีแต่ธรรมะ นะครับ ไปที่อื่นขอแต่เลขกู <laughs> ขอแต่เลข <laughs> โดยยิ่งผมเนี่ยคือห้ามพูดเรื่องหวยเลย โดนเลยครับ โดนด่าเลยนะครับ ปู่เอ็ดเลยนะ <laughs> ห้ามพูดเรื่องหวยเลย ท่านห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โชคใครโชคมัน ผมมาทางสูตรยาสมุนไพรนะครับ เพื่อนๆ ปู่ก็แล้วแต่โชคใครโชคมันนะ ท่านให้ท่านก็ให้ ท่านให้อยู่แล้วแหละครับองค์ปู่ท่านใจดีปู่ศรีสุโธท่านมีทรัพย์เยอะนะครับ ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองปู่เยอะมากนะครับ เต็มถ้ำเลย นะฮะ คือทำให้ถูกใจองค์เทพ ถ้าทำให้ถูกใจเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความร่ำรวยมันเป็นยังไง นะผมเนี่ย ผมทำทุกอย่างตามที่ปู่บอกเลยนะ ผมถึงมั่นใจว่า ปู่จะให้ แล้ว ขอพูดสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปหัวข้ออย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับ นั่งสมาธิอยู่สวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ ก็นั่งสมาธิเป็นวันพระพอดีนะครับ ปู่บอกว่าปู่ไม่ได้ลงมานะ แต่ท่านผ่านจิตมานะครับ ท่านบอกว่า ท่านเอาบ่วงนาคบาศนะครับ บ่วงนาคบาศมาสวมลงที่หัว สวมลงที่หัว แล้วท่านก็บอกว่า ปู่อนุญาตให้เอาสัญลักษณ์ของปู่ทุกอย่าง มา ให้ลูกหลานปู่บูชานะครับ ปู่จะลงมาทำพิธีปลุกเสกให้ด้วยตนเอง นะครับ และจะเปิดทางให้ลูกหลาน มาที่นี่ทั้งหมด คือ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ ไม่ชัดเท่าขนาดนี้ เมื่อคืนท่านมาชัดมากนะครับ ท่านมาบอกเลยว่า ลูกหลานปู่จะมาที่เพจนี้นะ ทางองค์เทพท่านจะไม่พูดเรื่องเพจอะไรนะ แต่ว่าความหมายคือมาที่นี่คือมาที่เพจนี้นะครับ จะมาเยอะ ช่วงนี้เท่าที่ผมดูน่าจะ 1,400 นะครับ ประมาณ 1,400 กว่าๆนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็น 2,000 เป็น 3,000 5,000 เป็นหมื่น และอาจจะไปเป็นแสนเป็นล้านในอนาคตนะครับ